ก่อนโควิดเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วนะสำหรับเด็กปฐมวัย ก่อนโควิดเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วนะสำหรับเด็กปฐมวัยก็คือเด็กส่วนใหญ่เนี่ยขาดการฝึกการกระตุ้นและขาดความใกล้ชิดของพ่อแม่เป็นภาพใหญ่นะภาพรวมนะแล้วก็มันจะส่งผลทำให้เด็กพัฒนาการโดยรวมเนี่ยไม่ดีแต่พัฒนาการปกติเนี่ยยังคงอยู่ประมาณที่ 30% ก็คือ1ใน3เท่านั้นเองที่พัฒนาการปกติอีก2ใน3เนี่ยเสียหายทีนี้พอทันทีที่มาเจอโควิดขึ้นมานะมันก็เลยทำให้ปัญหาเนี่ยมันบานปลายแล้วก็เพิ่มมากขึ้นอีกก็คือความที่พ่อแม่เนี่ยไม่รู้ไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการเขาเรียกว่าไม่ได้มีการฝึกเด็กมากเท่าที่ควรมันก็จะทำให้พัฒนาการของเด็กโดยภาพรวมมันย่อหย่อนไปหมดเลยรวมถึงการเรียนด้วยนะคะความสามารถในด้านการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยคือเด็กเฉยลงไปเยอะมากมันก็เลยทำให้ความสามารถในการเรียนรู้ของเด็กเนี่ย แย่ลง ครอบครัวตอนช่วงโควิดเนี่ยเขาก็จะล็อกตัวเองอยู่ในบ้านแล้วก็เขาก็จะขาดเรื่องการฝึกการกระตุ้นมันก็จะทำให้การขยับตัวการใช้สายตาการใช้หูตาจมูกลิ้นกายใจและร่างกายในการเคลื่อนไหวการคิดการตัดสินใจอะไรพวกนี้มันเรียกว่าเสียหายไปทั้งหมดร่างกายเนี่ยมันยิ่งใช้งานมันถึงจะยิ่งคล่องยิ่งใช้งานถึงจะทำได้ดีการใช้ชีวิตที่บ้านโดยที่มีพ่อแม่ทำให้เด็ก อาบน้ำแต่งตัวติดกระดุมทำทุกสิ่งอย่างให้เด็กเนี่ยมันจะทำให้เด็กเนี่ยใช้มือได้ไม่คล่องพอทันทีที่กลับเข้าสู่ระบบการเรียนที่มันต้องใช้มือใช้วาดภาพใช้ มือในการฝึกเขียนขีดเขียนอะไรพวกนี้มันก็จะเสียหายไปด้วย ต้องเข้าใจภาพของพ่อแม่ด้วยว่าในช่วงโควิดพ่อแม่ก็ลำบาก พ่อแม่เนี่ยจะมีลำบากเรื่องเศรษฐานะเรื่องการเงินเรื่องวิถีการใช้ชีวิตครอบครัวไม่สามารถทนความเครียดในภาวะโควิดได้แล้วก็แตกแยกมีปริมาณสูงมากแล้วทะเลาะกันภายในบ้านและทำให้เกิดปัญหากระทบจิตใจของเด็กมากมายเยอะแยะเลยและมีความก้าวร้าวอยู่ในบ้านวิธีการเลี้ยงมันจะส่งเสริมทำให้เด็กยิ่งใช้อารมณ์มากขึ้นเช่นลูกคนเดียวนะ ตอนช่วงโควิดเนี่ยนะก็ตามใจจะยิ่งทำให้เด็กคุมอารมณ์ไม่เก่ง คุมตัวก็ไม่เก่งคุมใจก็ไม่เก่งทำให้เวลาเด็กเข้าสู่ระบบการเรียนเนี่ยเด็กจะไปต่อได้ยาก นะคะส่วนนี้คือส่วนที่มีความสำคัญนะคุมตัวกับคุมใจเป็นหัวใจของการศึกษาของทั้งหมด ความสามารถในด้านการพูดนะมันขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่พ่อแม่เขาอยู่กับเด็กมากน้อยแค่ไหนและที่ความสามารถทางด้านการใช้ภาษาของเด็กเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับความสามารถด้านการอ่านหนังสือของเด็กประถม ทีนี้ถ้าเผื่อพ่อแม่เขาใช้เวลากับลูกไม่เยอะหรือเด็กมาโรงเรียนแล้วคุณครูพูดกับเด็กไม่เยอะทำให้เด็กไม่มีโอกาสได้สามารถพัฒนาความสามารถเรื่องนี้ขึ้นมา ด้านการอ่านหนังสือก็จะมีปัญหาทันทีความสามารถในการปรับตัวแก้ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากวิถีที่มันเปลี่ยนไปเด็กจำเป็นจะต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลง ตัวเองวิถีความต้องการของตัวเองให้เข้ากับบริบทของสิ่งที่อยู่ ความสามารถในการแก้ปัญหามันมาจากที่บ้านด้วยก็คือที่บ้านให้ทำแค่ไหนปล่อยให้เด็กเล่นไปนะคะเล่นเกมดูทีวีไปพวกนี้มันจะทำให้เด็กไม่เจอกับปัญหาและปัญหาเนี่ยมันจะทำให้เด็กเก่งแหละ จากการที่เด็กต้องหัดทำนู่นนี่นั่น เรื่องของจริยธรรมความดีเนี่ยมันเป็นจุดที่ขึ้นต้นจากการที่เด็กช่วยตัวเองก่อนเมื่อช่วยตัวเองได้แล้วเด็กถึงจะไปช่วยคนอื่นถ้าเผื่อฉันทำได้ฉันก็อยากทำช่วยคนอื่นทำได้มากขึ้นปัจจุบันเนี่ยเราไม่พูดถึงเรื่องของความดี ไม่พูดถึงเรื่องการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ตอนช่วงเด็กอยู่ที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ก็จะลดบทบาทเรื่องการที่ให้เด็กมาช่วยเหลือเกื้อกูลมันก็จะทำให้พฤติกรรมของเด็กเวลาไปบ้านปู่ย่าตายาย เด็กไปถึงก็ไปนั่งเล่นเกมเหมือนเดิมดูทีวีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นความดีในภาพรวมหรือจริงๆกรมสุขภาพจิตที่เขาวัดนะเรื่องของ EQ อ่ะมันต่ำลงทุกปีแล้วมันต่ำลงเรื่องความดีนี่แหละแล้วก็งัดไม่ขึ้นนะคะพอโควิดมาก็ยิ่งทำให้เสียหายไปใหญ่อันนี้เป็นด้านที่มีความสำคัญมากๆต่ออนาคตของประเทศไทยเด็กเคยพัฒนาได้ดี 30% นะจากโควิดเนี่ยมันจะทำให้เด็กที่เคยพัฒนาได้ดี 30% น่ะลดลงมีเด็กอีก 50% น่ะที่มีปัญหาเรียกว่ากระท่อนกระแท่นและเด็กที่มีปัญหามากๆก็มีอีก1 ใน 3เพราะฉะนั้น เด็กที่พัฒนาได้ดีอ่ะมันมีน้อยลงและเด็กที่เรียกว่าคลุมเครือมีปัญหาบางส่วนบางด้านยังมองไม่เห็นปัญหาออกมาเด่นชัดเช่นหงุดหงิดง่ายก้าวร้าวหรือสมาธิไม่ดีหรือเป็นคนไม่ดีชอบแกล้งคนอื่นในลักษณะแบบนี้มีเยอะเพิ่มมากขึ้นไปตรงไหนตรงไหนก็มีเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไม่ช่วยกันแก้ตรงนี้จะไปต่อได้ยาก นอกจากทบทวนเรื่องของระบบการดูแลพ่อแม่แล้วอันที่สองคือทบทวนระบบของการค้นหาเด็กที่มีปัญหาอันที่สามก็คือโรงเรียนน่าจะทบทวนคุณครู คุณครูอยู่ภายใต้ความเครียดมานานพอเปิดเทอมมาพอมาเจอเด็กที่มีปัญหา learning loss หรือมีปัญหาอย่างอื่นคุณครูจะเลือกอะไรล่ะ ตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วใช่ไหมคุณครูก็จะเลือกเรื่องการเรียนก่อนการเรียนการสอนก่อนเพราะฉะนั้นคุณครูอาจจะหมดแรงเกินกว่าที่จะ ช่วยเหลือด้านอื่นถ้าเผื่อโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียน ช่วยดูแลครู อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยเด็กและช่วยครอบครัวต่อได้ อันที่4ก็คือโรงเรียนควรจะทบทวนเรื่องของ เขาเรียกว่าหลักสูตรการเรียนการสอน หลักสูตรการเรียนการสอนที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเนี่ยมันทำให้เราต้องทบทวนวิถีชีวิตถูกไหมคะ ในทำนองเดียวกันโควิดน่าจะทำให้ระบบของโรงเรียนเนี่ยได้มีโอกาสคิดไตร่ตรองถึงเนื้อหาการเรียนการสอนและวิธีการฝึกสอนเด็กว่ามันครอบคลุมรอบด้านจริงไหมเนื้อหาบางอย่างมันมากเกินไปหรือเปล่าหรือบางอย่างมันน้อยเกินไปทำให้เด็กไม่สามารถพัฒนา เราสามารถพัฒนาเด็กได้ไปพร้อมกับการให้ความรู้อะ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องตัดการพัฒนาด้านอื่นออกให้แต่ความรู้อย่างเดียว ด้านหนึ่งคือเรื่องของการฟื้นฟูทำให้เขากลับเข้ามาเข้าที่ อันที่สองก็คือการที่ทำให้เขาไปข้างหน้าต่อได้ ถ้าเผื่อเรามองเห็นอยู่แล้วว่าความเสียหายมันมีเยอะและมันมีปริมาณมากถ้าเผื่อการช่วยเหลือไม่เป็นระบบ มันจะเสียหายยกตัวอย่างเช่นมีเด็กที่พัฒนาการช้าเรื่องการอ่านจำนวนมากหรือความสามารถในการพัฒนาเรื่องอารมณ์มีจำนวนมากยังแก้เฉพาะตัวยังไม่ได้แก้เป็นกลุ่มเป็นหมู่ คุณครูสุดท้ายคุณครูจะหมดแรง มีโรงเรียนหนึ่งเขาบอกว่าเด็ก ตอนช่วงอนุบาล3กับป.1 เนี่ยมีปัญหาเยอะแยะเลยเรื่องอารมณ์ไม่ยอมไปโรงเรียนคุณครูเลยเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิถีชีวิตก็คือขึ้นต้นมาตอนช่วงเช้าเนี่ยมีการออกกำลังกายมีการวิ่งเล่นเด็กทั้งห้องจะต้องหัดทำไปด้วยกันมีการฟื้นฟูด้านอารมณ์ด้านจิตใจด้านสภาพร่างกายแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการเข้าเรียนก็เรียนเนื้อหาระดับหนึ่งแล้วพอตอนบ่ายก็จะเป็นกิจกรรมฟื้นฟูในส่วนความสามารถส่วนที่หายไป ทำกันทั้งห้องทำกันทั้งโรงเรียนเพราะเด็กเฉยมานานเพราะฉะนั้นจะต้องมีกิจกรรมตอนเช้าเพื่อทำให้สมองมันตื่นเพื่อทำให้ระบบร่างกายอารมณ์จิตใจมันพร้อมในการเรียนแล้วถึงค่อยเป็นเนื้อหาในการเรียนเรากำลังพูดถึงเด็กปฐมวัยนะพอเด็กปฐมวัยเนี่ยการสอบมันไม่ได้มีความหมายหรอก การสอบจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีความหมายมันสำคัญก็คือเรื่องของความพร้อมของเด็กเรื่องของความสามารถของเด็กการใช้ไอทีเป็นเรื่องไม่ยากมาทำทีหลังก็ได้มาฝึกทีหลังก็ได้ ความรู้ทางด้านของการแพทย์เนี่ยมีมากมายเยอะแยะนะแต่โรงเรียนเนี่ยเข้ามาไม่ถึงนะ แล้วก็พ่อแม่อาจจะเข้าถึงบางคนแค่นั้นเองมันมองเห็นภาพของปัญหาที่ยังไม่ไปด้วยกันคือโรงเรียนกับครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่ไปด้วยกันว่า ไม่สามารถดึงเอาพ่อแม่มาเป็นผู้ร่วมสอนพอจุดเนี้ยมันไปไม่ได้นะความรู้ที่จะกระจายไปยังพ่อแม่มันก็กระท่อนกระแท่นอันนี้คือส่วนหนึ่งคือการช่วยเหลือพ่อแม่อันที่สองคือเรื่องของการฟื้นฟูเด็กมองเห็นภาพอยู่แล้วว่าพ่อแม่3ปีที่เขาเผชิญหน้ากับโควิดเขาไม่สามารถพัฒนาเด็กได้และพอทันทีที่คุณครูเห็นปัญหาและคุณครูจะส่งเด็กกลับไปให้พ่อแม่ช่วยแก้ปัญหาอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอันที่3คือเรื่องของระบบ IT ซึ่งเป็นตัวฆ่าเด็กเองอันหนึ่งนะคือระยะเวลาในการใช้สื่อหน้าจอเนี่ยมันเยอะเกินกว่าควบคุมได้การดูแล คุณครูเรื่องของความสุขความทุกข์เรื่องของความสามารถเรื่องของ สวัสดิการเป็นเรื่องที่ต้องดูเพราะว่าคนที่มีความสุขเท่านั้นน่ะถึงจะสามารถช่วยคนอื่นได้นะคะถ้าเกิดคุณครูยังมีความทุกข์อยู่คุณครูก็จะไปต่อไม่ได้ที่ความสุขของคุณครูนั่นแหละจะเป็นตัวช่วยพ่อแม่และช่วยเด็ก ถ้าเผื่อเราทำตรงอนุบาลไม่ได้เนี่ยนะไม่ต้องพูดถึงวัยอื่นเลย ดังนั้นมันเป็นช่วงที่เรียกว่าพ่อแม่ยังรักยังหวงยังห่วงลูกอยากทำทุกอย่างให้ลูกได้ดีที่ผ่านมาคือเรารู้นะแต่เราอาจจะไม่ทำนะคะแล้วก็เถอะว่าทำเนี่ยทำให้มันเต็มที่อนาคตของชาติซึ่งมีปริมาณเด็กน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเผื่อเราทิ้งไว้ทิ้งปัญหาหลังโควิดไว้โดยที่ไม่ช่วยเหลือ กันชัดเจน เด็กกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะมีปัญหาสังคมในระยะยาวได้ ก็ฝากความหวังไว้กับทุกคนและหมอเองก็ต้องทำด้วยทุกคนก็ต้องช่วยกันทำ